สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อสุขุสุขคนเด้อจ้า
มึงดูนะ
เจ
สวัสดีพี่น้อง
หากันมาใส่เขาเจ
น้าปักซองไปซื้อ
สบายดีพี่น้องจ๋าเมื่อนี้วันเกิดน้องมินนี่
ไปซื้อเค้กให้น้องนี่
สุขสันต์วันเกิดเด้อจ้าหลานรัก
ก็ละก้อนละก้อนละก้อน
อายา
เป็นเด็กดีของพ่อของแม่นะคะ ของเองตัวนี้
เอา
เอา
ใส่กระซ้ำกินบ่เจ๊
เนียนอ่ะเฮ้ยลูกชิ้นคือหาย
พี่น้องจ๋า โอ้ยหายรถบ่แซ่บบ่แซ่บ
มึงสิเสียดายยังลูกศิษย์สมนะ
ดิ้นสมนะ
เอ้า
เมื่อวานจนพากันเคลียร์กิน
ไม่ใช่อะไรหน่อย
พี่น้องจ๋ากินจุใจไปเลย
ปูปู
โลหนึ่ง
เจ๊ ปูจะมันถอดกระเป๋าพี่น้องปูอืม
อาดพุ่งมาอีกอ้าว
อันนี้คือรองทอง อันนี้เป็นน้ำยากะทิป่าพี่น้องแซ่บเด้ปลานิล
เฮ็ดเองกินเองพี่น้อง
จ้า
แซ่บ
ก็ขอบคุณนันผู้ใหญ่ใจะดีนะเจ๊เนาะ
แม่น
ที่ให้ซุมเฮายี่สิบโลค่ะ
แม่น
ทีมบ้านนั้นหลังสีเขียวเฮาเนาะนนสว่างใต้
ยี่สิบบ่
ยี่เอ้าอยู่ให้ผู้ใหญ่สิบลงมาพี่สี่กับเศร้าแต่ว่า
อืม
ปกติเขาเจ้าก็ให้
ไปหากูอีกประมาณสี่ฮัลโหลบ่วะ
อืม
กลัวเมื่อค่ะ
เขาเจ้าเฮ็ดเลี้ยงบ้านอยู่แล้ว
ขอบคุณเป็นหลาย
ขอบคุณอะไรเด้อแม่เนาะที่ให้ซุมเฮายี่สิบโลเนาะก็ขอให้แม่เฮงๆรวยๆปังๆคันคันแม่บ่บ่อนุญาตก็คงสิบ่กล้าเอาดอกเนาะเฮ้ยเจ้
บ่
ๆแม่นแม่น
บ่เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดมาแบบว่าเลี้ยงเฉพาะครอบครัวในครอบครัวหนึ่งนะเบิดบ้าน
แม่น
เบิดบ้านเลยสองหมู่บ้านสามหมู่บ้านก็แล้วแต่
อืมก็เลยว่า
เพิ่นมีใจศรัทธาเห็นมาแล้วเฮาก็เพิ่นให้มาแล้วว่าจังซั่นเนาะเจ้
อืม
จังกล้าเอาแม่นบ่ล่ะ
มีหน้าที่กิน
อืม
คันเฮาเพิ่นบ่กล้าบ่อนุญาตได้สิไปกล้าเอาของคนอื่นเขา ก็ขอบคุณหลายๆเด้อ FC ทุกท่านเนาะที่เข้าใจซุมเฮา
เองเนาะ
ก็ขอบใจอีเสี่ยวนำเนาะที่บ่เคยลืมเฮา
แม่น
เสี่ยวกับเรา มีหยังนางกับแบ่ง นางเป็นแม่จังหันให้ฉันทุกเมื่อ <laughs> อยากผัดกะเพราเฮ็ดนางก็จัดเฮ้ย
แล้วก็ไปเฮ็ดหยัง
เฮ็ดปวกช่วงเฮ็ดปวกออกเด้
อืม
อีแม่อยากกินปิ้งปลาขาวนางก็ปิ้งไปให้อยากกินหมกปลาซิวนางก็ลง
อืม น้อง
ลงน้อง อืมจัดให้ทุกอย่างนางนะ
ๆอืม
ก็ขอบคุณอะไรเนาะเจเนาะ
อืม
ขอให้มึงปังๆเด้อไอ้เจียวไอ้เจียว
เจ้าเรา
อีเจียวเหลา
แต่มันไปสายสามในกระลูกมันเออ
เฮงๆปังๆเบิดสุขุสุคนนั่นล่ะพี่น้องก็ได้
มื้อนี้มื้อรวยวันรวยพี่น้องจ๋า
จ้า
มื้อหวยออก
แสดงบ่มีพักพี่น้องเว้ยถ้านางหัวละพานางก็บ่กิน
บ่มัก
มันบ่เข้ากันนะเจ้มันต้องกินกับอัน
เอ็งหมักถั่วงอกให้กับถั่ว
ทั่วหัวปี
ไป ไปไปเมืองมันไหนจะมันจะซองมันกีบนะมึงกินบ่ออก
อืม
แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ๋ย
เฮ้ยจักจับตัวหนามอยู่
อืมหาจับ
สี่ก็มา
เอาเอ็นสอง
สี่สอง
เมื่อคืนนี่มาว่าจะกินอีกแล้วฮะบ่ได้กิน
สี่หนึ่งใช่พี่เจ
นินทายังกูนะกูได้ยิน เอา
สี่สี่ไอ้ที่ว่าเขาบอกให้ได้ยินนะมันบ่แม่นยินเถอะตั้งตั้งใจให้ได้ยิน
จังหวะมันยังยิน
เมื่อกี้มันออก
อืม
หลังเนาะ
ห้องมันใช่ปะแอบแอบปันกบเยี่ยมก็ได้
เจ็ดหาสี่เจ๊เมื่อที่แล้วมันออกยังหลังโอ้พี่น้องก็ตรวจขออภัย
อืม จำไม่ได้จำไม่ได้
สองโซ
จะซื้อตัวอะไรอีกเจ๊หึกินเนี่ย
สี่สองสี่
แบบช่องหมดแล้วอ่ะ
เอาบริอัดบ่อันตรายเขาที่เราให้มาน่ะ
สาม
ว่าเรื่องเลขพี่
หนึ่ง
แปดหนึ่ง
น้อง
พี่น้องกสิคอน้องเลือกน้อยหนึ่งเนาะจ้า
โอ้ พระอาจารย์ให้มาแต่ว่ามันอัน
อืม
หนึ่งแปดสาม
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสามแปดด้วยพี่น้องบอมีเพิ่นได้มา
มันแบบสามเอ็นไปชื่อแบบช่อง
แปดสามก็ถือเออแปดสามก็อัน
แปดหนึ่งอ่ะ
อันนี้บ่
อัน
หันไปกิน
หนึ่งอัน
หนึ่งสามแปดได้เหรอ
นี้ตะเลขอัน
โอ้ยมาจะข้ามห่อกระตกมาจะเลยอยู่หน้าบ้าน
เอา
กูซื้อกระตกมาให้แม่
เอาเจะของมาสวนอยู่งามงาบ
อืมลืม
อืม
อันบ่สามแปดไปสามงานบ่
ซื้อเลขก็มีแต่อันเนาะ
เอาหนกกระย่างข้าวซะคอยาวกับคุ้ยนะ
เบิ่งก่อน
สามแปดแปดสาม
จับที่สาม
ห้าหนึ่งหนึ่งหาอัน
เอามาหมอ
นกกระย่างกับกล้วยเอาโลด
นกกระย่างเก้าเจ็ด
สิบเจ็ดหาเจ็ดเก้าเจ็ด
กล้วยแปดเก้า
อืม
อัน
จูเนียร์
พี่น้องจ้ารู้สึกว่างวดนี้จะอ่านหลายเนาะโอ้ย
โพดโพ
โพดโพบังโมมักแตง
จะควยดังยังอัน
นั่นจะได้เมื่อส่งปลาทูไว้ซะก่อนนั่นกับหมู
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนี่ยค่ะ
ยังจะออกมาใหม่ มาเป่าเค้ก
ปลาขาวปลาแกง
ปลาขาวอันแปดหนึ่ง
โอ้แม่นแล้วเฮ้ยเอ็งสิเมื่อ
บริจ่ายครึ่งหนึ่งบ่
ฮะบ่ขายค่าเลย จ่ายครึ่งหนึ่ง
บ่เป็นหยัง
เฮ้ยเอ็งสิเมื่อขับหุ่นได้ออกมามึงเสือกูอยู่ปะ
อืมกูสิเมื่อนะมึงแถวมึงขับได้ดอก <laughs> กูสิกล้านั่งนะมึงอยู่ <laughs> พี่น้อง อีเจอีเจสิขับรถใหญ่ออกมาสิกล้านั่งน้ำมันอยู่ทะเบียนมึงหกแปดมันไม่ได้เสี่ยว
หกหกแปดหก
เออหกแปดหก
เสือบ่
ตำมาจะว่าเรียกออกหรือว่าเบาตำสะพาย
อืม จับ จับเจ็ดบ่เจ็ดสูบเจ็บเจ็ดแปดเธอจับปลาพี่น้อง
คุณพันธ์ได้ขี่ขี่รถไทยแต่เห็นปลาดูปลาขอเมื่อคืน
บ่าวมี บ่าวมีฟันว่าได้จับปลาช่อนตัวใหญ่บ้านี้บ้านเราจะตีเป็นเลขเจ็ดศูนย์สามศูนย์
ปกติบ่มีบ่ซื้องวดนี้ก็ซื้อ
ปลาปลาแกง
ปลาแกงบ่
ซื้อเอาตัวละ10บาท
อืม อ่ากลางนะ
หกศูนย์หกนะเมื่อไรไปนั่นละ
ดำกินเปล่า
ศูนย์
ศูนย์หก
บ่กิน
มากินมาไปสบายดีไปลุงข้างล่างเกียร์แสดงกูไป น้องดำคนขยัน น้องดำได้เค้กให้น้องมินี่อยู่บ่น้อ
สบายดีป่ะลุง
เออ
บ่ได้ไปซื้อ
น้องดำหน่อยเฮาบ่เป็นหยังดอกน้องดำก็เอาอย่างมืออย่างใหม่แทนเนาะ
อาจิหล่อบ่เฮ้ย
กุจิหล่อ
นี่เราบ่ได้ขึ้น
มื่ออื่นเอาก๊อบมาให้เช้าเด้อเอาสองโลเด้อ มาแต่เช้าคือเก่าเด้อ
เออ
เออ
คะแนน
เกียรติเสด็จสั่งโกบกับน้องดำพี่น้องเอ้ยพาพอได้ค่าน้ำมันรถให้ลาน ปีนี้นะ
หวาน สองมันคือจ่อไก่ฮะ
เออจะแต่งตัวโก้
ดับเอ้ยเบิ่งหอกระต้มให้ละสาวดูมาค่ะมันมาจ้าหา
มันเกิดลูกสาวบ่แต่งตัวหล่อบ่
อืม
เคยกลาง
เนี่ยหัวเมียเป็นสายนะแอนแลนแอนแลนแล้วนะแอนเพิ่นเอิ้นกันแอน
อืม
ข้างงานนะจับที่สาม
ก็เลย ก็เลยจะจับเลย
จับที่สามเองนะ
กินหน่อยด้วยนะ
ของตึก
สี่
สี่หาจับกันหน่อยจับจับจับกันแน่
เอ้ยโผดโพพี่น้องเอ้ยของหมักเบามี
มันดู
เนี่ยแซ่บอ้าวกินก็ปะคือหนาวจัดเลยสัวซ้ำบักไง
เบาเบาด้าเบาเคยกลางเนาะจัดหล่อจัดเต็มบ่น้องดำจะตกใจว่าละบ่าวหล่อ
น้องดำตกใจพี่น้องเอ้ย
อืม
เคยเห็นระเบ้าแต่งตัวแม่นระเบ้าคอยอยู่บ่
เอฟซีเม่นบอกเองอยู่ได้เจนแสดงไปกินนั่นไปกินคู่กันกับบ่าวมีเด้อสันมื้อนี้ความฝันเอฟซีเป็นจริง
อืม โอ้ยขอบคุณละลายเด้อ
ได้เห็น
ที่เราเจ๊ใส่แดกก็เบามีงัดเนาะงัด งัดทางงัดเฮ้ย
นี่คลิปแม่น้องเทนพี่น้องเอ้ย
เมื่อวานที่เอาคนไปน้องแต่จะได้กินเยอะอะไรเป็นไก่เนาะ
เฮาได้กินไก่บ่ค่อยแซ่บปานใดปลาน่ะอร่อย
ตัวเขาตักใส่ เขาตักคือน้องเทนหมอละจ้ะ
เอามีสอง
ไก่อะอืมน้องเห็นแล้ว
น้ำบ่ ทั้งน้ำไก่น้ำบ่
อืม
อะ
ไก่บ่
บัดไซส์หนึ่งปะ
ลงมันช่องหมอเลยอืม
ป่านี่มันสิแซ่บมันสินัวกว่า
แม่งหอมอีกด้วยเนาะ
ป่ามันหลายพร้อม
หอมอีก
เป็นยังไงกันเนาะ
เฮ้ยบ่ได้เฮาเปิดสิบเปิดสามบ่
มาใจเด้อ
ความฝัน FC เป็นจริงบ่ไซเดชได้มันงัดก็บ่มี
หาโอกาสบริมีแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มีแต่ป้าก็ไป
อืม
เมื่อนี้ก็คือว่าอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา
อันนี้ออกใหม่บ่เฮ้ยบาทเติมเงินเลย
แต่เก่าให้ไปแพ้ไปมัน
อืมอืมออกมา
อืม มันน่าสิซ้ำมันน่าสิซ้ำมาหน้าคุณเนาะเนาะเจ๊
อืม
แบบว่า <coughs> ไปแล้วน้องอันนั้นนะซื้อยังเคยรู้พุ่นนะซื้อยังเกาะ
หนุย
ใส่แล้วน้องหนุ่ยนะ
หนูหนุย
หนุ่ยหนุ่ยผมมากินเค้กบ่หนุ่ยหนุ่ยนะ
เอาหมดสภาพแล้ว
ว้าตัวพี่น้องก็โพดว่าโพดเลยเจ้โอ้ย
จงท้องเจ้จงท้องไว้กิน
เออ
ไว้เผื่อบ้างก็ได้นะจ๊ะเจ๊
ได้ข้าวสิมีหมูกระทะ
อืมโพดโพดพี่น้องเอ้ยมึงเบิดสามเฮ้ย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแม่นเมื่อสามจับได้จับเฮาสิจับไปเบิ่งพี่น้อง
อันจับเดียว
บ่มีมา
สอง
สองนี่นะ
สอง
ได้จับมันน่ะ
อีเจเบิดสาม
เอาเบอร์สามจับ
บ่มีเบิดสี่
จักคนละสี่หาจับจักจับจับกันแน่
โพดโพพี่น้องจ้ามาฮอดนี่กันล่าได้อพี่น้องเด้อก็ขอบคุณอะไรเด้อท่านแม่เด้อสำหรับขนมจีนยี่สิบโลเนาะขอให้อยู่ดีไม่แห้งคุณเจ็บอะไรความไข่ยามีพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องสบายดี.